ตอนนี้ขึ้นรถบัสนะครับ กำลังไปอยุธยา ไปกันต่อ
ไปต่อ
มันเป็นความจริงที่ต้องยอมรับใช่ไหมคะ ว่าความรักคือความสุขและทุกข์ มันเหมือนเงา ซึ่งคอยวิ่งหนีเรา เวลาเราวิ่งตาม แต่เมื่อเวลาเราต้องการจะหนี มันกลับวิ่งตามเรา แต่เราจะจับความรักให้อยู่กับเราตลอดไปนะ
ความรักเอ่ย เจ้าลอยลมมาหรือไร มาดลจิต มาดลใจ เสน่หา รักนี้จริงจากใจหรือเปล่า หรือเย้าเราให้เฝ้าร่ำหา หรือแกล้งเพียงแต่แลตา
Yeah. ฉันมักจะถามเธอเป็นประจำว่าเธอน่ะรักฉันไหม และหากว่าเธอน่ะบอกว่ารักก็เธอน่ะรักแค่ไหน
นี่ครับเพื่อนผมชื่อบิว บิวบอล
안녕하세요 เย้
เพื่อนผมที่เป็น เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนผมไปหาคนที่เป็น Cambodian นะครับ นี่เป็นคนต่างชาติ พี่ครับ พูดคำนี้ให้ฟังหน่อย อะไร คุณมาเป็นเหรอ ไม่ใช่คนเขมร
ตอนนี้ครับ พวกผมถึงที่วัดพระศรีสรรเพชญ์กันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะครับ
เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไป ถึงแดนดินถิ่นใดนะใจ โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จักเกรงกลัวฉัน ใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริง รักเธอจริงแน่ใจขอวอนก่อนตัดใจร้างลา โอ้ใจรักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจนะเออ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไป
ไม่รู้จะพูดอะไรหวานๆให้คุณรู้สึกประทับใจ แล้วก็ไม่กล้าบอกคำว่ารักเพื่อคุณจะรับและหยุดชะงักไป
ใจฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ จะอย่างไรไม่แปรฤทัยเปลี่ยนผัน
อาทิตย์จะสิ้นแสงโลกแห้งแล้งปานใด ไม่อาจแปรเปลี่ยนใจฉันนั้น
ต่อให้ดินฟ้าพังทลายโลกสลายฉันนี้ไม่หวั่นไม่มีวันฉันจะผันแปรจิตใจ
ใจสองเรา เราครอกัน คงนิรันดร์จนฟ้าดินมลายไป เราซึ้งกัน มั่นหรือไทย ไม่มีใครรู้ใจเท่าเรา ใจฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ จะอย่างไรไม่มีวันคลายใจกัน
มันได้เวลาที่พี่โอมต้องไปถึงแม้ยังรักแค่อยากให้หนูได้อยู่กับคนที่หนูนั้นควรจะรัก มันได้เวลาที่พี่โอมต้องไปก่อนของสุดท้าย และทิ้งพี่ไว้คนเดียวถึงแม้ว่าพี่จะต้องนั่งร้องไห้ไห้เพราะแบบยังไงก็ได้ ให้หนูมีความสุขพี่ก็พร้อมถ้าพี่ต้องตายเหมือนมันง่ายเพราะแบบแต่มันไม่ง่าย